ก็อยากหมดหล่อไม่ใช่เหรอ ไปเร็ว อ่ะนี่ครับปลามันจะยอมแล้วได้จนได้ เฮ้ย สวัสดีกับเช้าวันที่2ครับผมวันนี้มาตกหมึกกันต่อครับ ไปลุยกันบ้าง เดินเล่นชายหาดกันครับ
ใช้ได้
อ๋
เกลียดแม่งแดก
หัวหมูระวังฟันกูใช้ได้
อ นี่หัวหมูนี่ดิดูโอ้โห
แต่ตัวเล็กก็ทางของผม
นี่โหหลายตัวเว้ยงอ
เฮ้ยโหคู่นี้สวยเว้ย
โอ้ย โอ้โห
เขียวปี
ดูใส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  ไม่ไปดึงไอ้นี่ออกก่อนเดี๋ยวกลับบ้านจะได้แบบไม่หมึกไม่ต้องดำสวยๆเอา
สวยๆหน่อย
ไอ้ดิว
ไปทำก่อนไป
พลทหารโหด
ดึงโคนไม่ได้ดึงปลายแน่ อ๋อเรียบร้อย
จริงเหรอ
เอาอีกแล้วเหรอ
พี่ดิวจับ18ก่อนผมก็เลยเปลี่ยน20เลย
เอาอีกแล้วไม่จับเบอร์ใหญ่จับเบอร์เล็กอีกแล้ว
นี่แม่งจับหยกเล็กแกเอาอีกแล้วเหรอวะ
ผมไล่ตี25ไม่จับ
ก็ว่าแล้วปลาเหยื่อมันตัวเล็ก
นี่หน้า แม่งตัวเล็กใช่
ปลาเหยื่อตัวเล็กมาก
หน้าเบอร์3 แม่งจับโคตรระแวงเลย
ตัวเบอร์ใหญ่ไม่จับ
เบอร์3 จับอย่างระแวงเลยอะ
วันนี้ มันจะจับโยตัวเล็ก แม่
เห็นไหมแล้วขนกำลังหนักมันทั้งนั้นเลยนะพวกเราอะ
โอ้ย
พอได้ย่างพอได้ย่าง
พอได้ย่าง
พอได้ย่าง
<laughs> ไปครับ ล้างหมึกครับเราจะล้างหมึกกันทุกตัว <laughs> เรียกฉลามใช่ไหมเนี่ย
วิธีเรียกฉลาม
<laughs>
กองช้าง
เอาครับ ลุยกันต่ออันนี้ได้เวลาออกร่อนตกหมึกแล้ว พร้อมลุยกัน กับวันที่2ไปครับตามกันมาเลย ไอ้สัตว์ ก็เมื่อกี้เสร็จปุ๊บ นี่ไง นี่ไงเอาละครับมาแล้วหนึ่งตัว ตัวเล็กๆครับวันนี้ใช่ หมึกครับ เย้ หมึกเหยื่อครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปตกปลาต่อ ปลารวมปากหมึกหน่อยน้อง
ครับผม
โหไม่มี
เพียบเลย
หลายตัวดีกว่าเพียบเลยดีกว่า
มงเพียบเลย
มงเพียบเลยลมแรงนะครับผมสายหน้านี้เขาอาจิเบสครับ ตัว ตกปลาเล็กเล่นกันครับตัวอะไรวะเนี่ย
อะไรไม่รู้
ปลาอะไรไม่รู้ปล่อยไว้ครับ ครับเดี๋ยวผมรอกินข้าวก่อนแล้วจะไปเดินกับน้อง อยู่เว้ยโอ้โห นี่ไงตัวเมื่อกี้นี้แหละที่เห็นเนี่ย ไม่ใช่เห็ดโคน ไม่ใช่ปลาเห็ดโคน
เห็ดโคนลาย
ไม่ใช่ลาย <laughs> โอ้โห พอเห็ดโคนลาย ฮันน่า
เฮ้ยน่าอะไรขึ้นอยู่น้ำอยู่น่ะ
แล้วล่ะเอ้ยเยอะมาเยอะมา
เฮ้ยอัดมามีช็อตด้วยสัตว์ลงมาจับให้
เยอะมา เย็ด เฮียตัวเบลเลอร์เลย ก็อยากหมดหลอดไม่ใช่เหรอ เรือไปลากเรือมา ตัวเบลเลอร์เลยปลาอะไรวะเบส สละเออล่ะไว้ไอ้หล่าแดกอะ
อยากหมดหลอดเหรอ
เอาแล้วเอาแล้ว
อยากหมดหลอดใช่ไหม
ก็อยากก็บอกว่าอยากหมดหลอดไม่ใช่เหรอ ไอ้ดึงให้มันเลี้ยวเข้าฝั่ง
ไม่คุยเพชรไปแล้วเพชรไปแล้ว
เออไปแล้วครับอันนี้เบสไปแล้วไปเร็ว ล้างไว้ล้างไว้
เรือเก็บกู้ต้องระเบิดกูไปแล้ว
เฮ้ยโดน
โอ้ยเหี้ยใหญ่เลยใหญ่
เออ ไปนู่นแล้ว
ไปไว้เล็งเหรอ
เอาเฮ้ยดูด้วยเก็บกู้ลุยด้วยเก็บกู้ท่านผู้ชมครับ ทุกคน
ไปลุย
เอาไปพายลุยเฮ้เป็นไง
ขาดโอ้
โอ้ยขาดนะ ว่าอะไรเล่นสากเล่นหอบเลย
น่าใจสาก ใหญ่เลยแหละ
โอ้ตัวเบลอเลยล่ะโอ้ยเอ้ย
ใหญ่เลยแหละ ตัดช็อกเหรอ
สาย
เต็มปากสภาพนี้เต็มปาก
แหมเต็มปาก บอกว่าอยากหมดหลอดได้เกือบแล้ว ผมอยากหมดหลอดตอนมาจำได้ เกือบไปแล้ว เอาครับเมื่อกี้นี้มีการตื่นเต้นนิดหน่อยโดนน้องเขาอยากหมากหมดหลอด โดนปลาไซส์สัก 2-3 โลครับกระชากออกไปแล้ว
ที่นี่อย่าท้าทายอำนาจมืด
อย่าไปยุ่งกับเขา
ที่นี่เขาไม่ให้ท้าทายอำนาจมืดครับท่านผู้ชม
เอา
อย่าเอาทำไม
ครับตอนนี้เราสนุกอยู่หน้าไอแลนด์ฮัทครับ
ไม่ได้เตรียมอะไรไปเลย
นั่นไงเขาตัดไปแล้ว
ก็สนุกเพลิดเพลินเดี๋ยวก็ย้ายหมายไปที่อื่นรอกินข้าวกันก่อน
พี่
แค่บรรยากาศมันดีมากครับท่านผู้ชม แม่ ก็เอาจริงนะจะอยู่สัก5 วันนั่งชิล
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกูก็เสียกูอยู่สักเดือนหนึ่ง
อ๋อ
ป้าอยู่คนเดียว
ไปอยู่เลยอยู่กับหมอป้าไปเลยสองคน
อยู่คนเดียว
กูไล่กลับด้วย
นี่หน่วยจู่โจมพิเศษจัดเรือไวมาก
ยังไวอ่ะยิ่งหน่อยก็ยังไวอ่ะแม่งวิ่งมา
โด ดขึ้นเรือโดดขึ้นเรือนี่ผมเล่นแล้วผมงงเลยโอ้ยดูด้วยเก็บกู้เลยด้วยเก็บกู้โอ้โหแม่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
ติดช็อตไว้ปะเนี่ย
โอ้โหนี่ดูเสื้อ โอ้โห โอ้ยคัน โอ้โหนี่ครับ ดอกหญ้า เอาครับเดี๋ยวเราก็จะมาลุยหมาย ต่อไปกัน ทางเข้ามันจะป่าๆหน่อยครับ ก็จริงๆเมื่อก่อนก็ขี่เข้ามาได้ฮะตอนนี้
ต้นมะพร้าว
ล้มก็มันผุพังตามเวลาก็ล้มฝั่งทาง เอาครับ ก็ต้องเดินกันแค่100 เมตรเอง
พอหลุดนี้ไปถึงแล้ว
สภา พก็จะประมาณนี้นี่เรายืนรอเพื่อนอยู่เพราะเราเดินนำมา ก่อนนิดหน่อยครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นไทรต้นไม้อะไรเงี้ยครับ ไปเดี๋ยวเข้าหมายกัน ธรรมชาติยังสมบูรณ์อยู่นี่ปูเสฉวน เตรียมอุปกรณ์ได้เลยครับผม ถึงแล้วไปลุยครับ ดูบางตั้งสมาธิมาก <laughs> หวังผล 100% เลยนะเนี่ย ที่เดิมที่เดิม เอาแล้วครับ เจอกันแล้วเริ่มเจอกันแล้ว โอ้ยสวยเว้ยใช้สวยเว้ย
ได้สวยครับ
มาแล้วน้องนัดมาแล้ว
เฮ้ยนู่นนู่นโดนแล้วพี่ต้อมนู่น
เอาไงวันนั้นเอาตัวเล็กมาก่อน
หมายนี้ตัวไม่แน่นพอ ว้าวไปครับ เดี๋ยวเดินออกอีกไกลอยู่ เดี๋ยวจะมืดซะก่อน กลับที่พักครับ คายักเลยเหรอ โอ้โห ไม่ต้องไกลมากตรงนี้ก็ได้ ไปออกคายักดีกว่านะ
มะนาวใครจะทาย
พี่นั่งหน้า ได้ ถีบออกไปเลย ไป ลุย มาแล้วครับมาแล้วมือ <laughs> เสร็จโกร นี่เลยคือที่เลย เดี๋ยวหันเรือให้ ระยะสุดตีพอดี หอน นี่ครับ ไม่พลาดโรตีเจ้าเด็ดก็มาไม่ถึงใครไม่กิน
ใครไม่ได้กินถือว่ามาไม่ถึงนะ
ใช่แล้วถ้าใครตกหมึกก็ถามหมายหมึกอะพ่อค้าโรตีได้ คนนี้ก็ตัวจริง
อันนี้คืออาชีพเสริม
อ่ะอันเนี้ยอาชีพหลักครับ
อ๋อเหรอ <laughs>
ตกหมึกตกปลาอาชีพเสริมครับ
กี่ตัวแล้ว
เดียว
ตัวเดียวกระดองเหรอ หวายวันนี้ได้กินกระดองอีกแล้วไซส์เดิมปะเอ้ยเล็กกว่าเมื่อวานใช่ไหม
ใช่เล็กกว่าเมื่อวาน
เล็กกว่าเมื่อ ครับนี่บรรยากาศ บนสะพาน ยามค่ำคืน
คำแนะนำสำหรับการมาเกาะหมากนะครับ อย่าใช้แฟลตบูทขาดทุกทริป ไม่เคยเหลือ
เอามาแล้วหมึกน้อยมาแล้วครับ
น้อยจริง
เอ้ย
จะกินเบอร์ 3แล้วกินเบอร์3มาดูด้วย
โอ้โห สุดยอด
นางผม
เดี๋ยวเราไปไหนต่อเดี๋ยวเราไปกินข้าวร้านเดิมนะ วันนี้เราได้กินปลาหมึกอย่างอิ่มหนำสำราญวันนี้เราได้หมึกน้อยนะ หมึกเราได้ไม่เยอะแต่ก็พอกินครับ2 โลกว่าแน่นอนวันนี้จะมีกระดองมาอีก1ตัววันนี้
ไอ้หย่อยเขาถามว่ากินเลยไหมเขาบอกสำเร็จโทษเลยไหม
เหลืออยู่โลกว่าในตู้เย็น
เหรอเหลืออีกโลกว่าด้วยยังไม่หมดโอ้โห ไงเราเฝ้าสะพานเหรอ ขิงผัวหน่อยดิขิงผัวหน่อยดิ ตัวใหญ่ฟาก็น็อตอีกอ่ะ
ใหญ่
ใหญ่มันน็อตอีกอ่ะ
ตัว
ยกหน่อยยกหน่อยยกหน่อย
ตัวเดียวค่ะทั้งวัน ตัวเดียวทั้งวันค่ะ
ตัวเดียวทั้งวันมาแล้ว เอาครับเดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อน แล้วเดี๋ยวมาตกคืนนี้ที่นี่กันต่อครับ ก็ได้แต่ตัวเล็กๆแล้วก็กระดองอีกหนึ่งตัว พอสนุกครับเพราะว่าสะพานมีไฟให้ อันนี้เป็นรีสอร์ทที่เราขึ้นเรือครับ เขาจะมีสะพาน แบบว่า ป่าเอาไว้ให้แล้วมีไฟติดไว้ให้ จะเป็นอีกสะพานหนึ่ง มีตัวนะสะพานนี้ มากินข้าวกันก่อนเดี๋ยวไปดูกันเมนูหมึกวันนี้ของเรามีอะไรบ้างเมื่อหมึกที่เราตกได้ วันนี้ครับยังมีเหลือในตู้เย็นอีกโลฝาครับบวกกับของใหม่ที่ตกได้นี่ก็ อุ้ย2 โลแล้วนะที่เหลือ <laughs> แต่ที่กินวันนี้ก็เยอะอยู่เดี๋ยวไปดูกันเรา กินเมนูอะไรดี นะครับโรตีเมนูหมึกที่เราตกได้
ลาบได้จานเดียวใช่ไหม
ปลาเมื่อเช้าครับ
เย้
ขอน้ำปลา
นี่ปลาหย่อยนี่ปลาหย่อย
ตัวใหญ่น่ากินอ่ะ
หน้าเขียน หน้าเหมือนเอาอะไรไปเขียนไว้ครับ
หน้าเขียนเหรอ
ใช่
หอมหน้าเขียนอะไรสักอย่าง
หอมหน้าเขียนลาบหมึกครับลาบหมึกกี่เมนูเนี่ยเบสเทียบเลยนะที่ตก
หน้า6 7
10 จาน
7 จานอ่ะหมึกอ่ะ
หมึก7 จาน
หมึก7 จาน
กล้าส่งให้
ทานข้าวกันครับสุดยอด เตรียมตัวกลับที่พัก ง่วงนอนแล้ววันนี้ กินหมึกอร่อยมาก รายงานสดกันรายงานสด
ปลาอะไรไม่รู้ กินหมึกสด
สดนะฮะ
ใช่
คนตกมาด้วย ขออนุญาตนะครับ
ลงให้มันออกไว้นอกเดี๋ยวไม่เข้า
ไปเบ็ดเยอะ
ไปแบบ เอาเรื่องนะครับ โอ้โหมันเลี้ยว
มันเลี้ยว
มันเลี้ยว โอ้โห
ฉลามไม่กินไอ้ช้างเลยตัวเดียวได้อิ่ม
ผมกลัวเอ็นผมจะขาดเดี๋ยวมันมี รอยถลอกด้วยใช่แล้ว
เดี๋ยวตะปูจะหลุดที่ปรับเบรกเข้าไปอีก
ปรับเบรกหน่อย น่ะกำลังดีครับ
ช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
ครับผมดึงไว้ให้ตกหมึกกันอยู่แล้วเนี่ย
จะมองเหมือนกระเบนว่ะ
ฮะมองเหมือนกระเบนนะ
หลังดำๆแล้วก็ท้องขาว
อ๋อ
เริ่มหมดแรงแล้ว
ไกลหมดแล้วผมไม่รู้ผมก็ไม่รู้นะ
คนหรือปลา
มันหมดแล้วกูหมด
จะหมดแล้วเนี่ย
อเมริกายกให้เขาเยอะกันเอา
พี่ช่วยผมหน่อย
นี่แก
เอา เอาแล้วตอนนี้เบสมาช่วยเยอะหน่อย
พี่จุ๋มหน่อย
นุ่มแกนี่มากินกับผม
เอาแล้วอันนี้เบสมา
แม่งดานแล้ว
แม่งดานแล้วใช่
ดานแล้วใช่ไหม
ดานแล้วทีนี้ดานแล้วเอ้ยยังพอดึงได้
คอย
โอเคปั๊มแล้วทีนี้มันเกือบดานแล้ว
น่าจะฝาตุ่มอยู่
น่าไปกระเบน
โอ้โหเจอคันตำนานผมด้วยเนี่ย
คันหมาเลยครับวันนี้ <laughs> คันหมานะครับ
คันนี้ผมได้สากมา3 โลนะครับ
โอ้โห
มา3 ปีนะคันนี้
บอยเอ็นอย่างเดียวเลย
ใช่ตอนนี้
300 350
โอ้หมานมากเลยคันนี้ จะเอาขึ้นไงเนี่ยบางคิดแผนกันดิ
ตรงที่ไหนพี่
มันก็ต้องลากไปหาทางตะวันลากยาก
กระเบนชัดเลย
รอแล้ว
กระเบน
ระวังเนี่ยเขามีขอให้ขอ
โอ้ก็มีมาโอ้
โหใหญ่อยู่นะ
โอ้ใหญ่อยู่นะ
เกี่ยวหางเกี่ยวไหนเนี่ย
เกี่ยวปากตามอยู่ข้างล่างครับ
ไม่เป็นไรครับเกี่ยวแค่ปีกคอ เอาละครับเอาละครับติดไหม
สุดยอด
ติดไหม
ยอมแล้ว
เออ
เดี๋ยวโดนสาย
เดี๋ยวโดนสายเดี๋ยวโดนสาย
มีเดือยมีอะไรนะ
ระวังนะระวังไอ้หางมันนะ
ยังไม่เข้า
ไอ้นี่สวยไอ้นี่
จะขึ้นไหม
ปีกแวบๆ
ตีปีก
เกี่ยวไม่ได้หรอกเกี่ยวไม่เข้า
ระวังระวัง
ระวังหางมันฟาดนะ
มันวัดนะหางวัดนะต้องจับหาง
ไปดีกว่าพี่อันนู้นเตี้ยป่ะปลอดภัยป่ะ
จับหางได้ถึงว่า
ถึงนี่ลากขึ้นมาเลยนะระวังเงี้ยอย่างเดียว
ระวังหางนะมึงอย่าไปโคนอย่าเอาโคนนะไปนะ
เลยจับจมูกเลย
จับจมูกได้ก็ได้ครับ
จับจมูกก็ได้ โอ้เลี้ยงสู้เว้ย
เอาปล่อยพี่มันลงปล่อยมัน
ถ้ามันสู้ปล่อยก่อน
มุด
เราวิ่งไปยาวมันเฉย
อ่ะบังถือ อ้อมา
ยอมหรือยอม
บังถือว่ามาเบสมาต่อ
เฮ้ย
อ่ะนี่ครับปลามันจะยอมแล้ว
แน่นอนเนี่ยแน่นอนคว้าไปได้
สบายแล้วเอามาขึ้นนี่ก็สบายแล้วระวังหางอย่างเดียว
ระวังหางอย่างเดียว
ดึงเกย
เอาใส่ถังเปล่าเอาใส่ถังเปล่า
ได้แล้วเนี่ย
คว้าตาคว้าหางก็ได้คว้าตา
ระวังดี
นั่นแหละ
ก็ดี
หลุดคว้า
ลื่น ลากขึ้นมาเลยพี่ ลากไม่ขึ้นตื้นเลย
จับตรงนั้นน่ะถูกต้องแล้ว
โดนแล้วสิ
ไอ้ช้างระวังหางมัน
โดนไหม
โดนดิโดน
เงี้ยมันอยู่ตรงโคนอ่ะ
เอาแล้วครับได้จนได้ เฮ้ย ลื่นเอาดึงไว้ แล้วจับปากขึ้นมาด้วยโอ้โห สุดยอดโอ้โห
เอ๊ะมันเล่นนี่
โอ้โห
เงือกบาด
เหยียบไว้ก่อนต้องใส่ไอ้นี่
ไม่โดนหางไม่เป็นไร
ลากขึ้นไปก่อนครับ จบโอ้โห
ไม่ได้นะ
โอ้โห ต้องหักแยกทิ้งก่อนนี่แค่นี้แหละ หมดพอพี่ส่งนะครับ
จบละ
นี่บางเอามาดูดิโอ้โห นี่ท่านผู้ชม
โดนไปแล้วนี่คนโดนไปแล้ว
นี่
เปิดเลย
อ๋อเงี้ยงถกเลยอ่ะ เล่าก็ได้ครับฆ่าเชื้อก่อนนี่ไงถกเลยเนี่ยโดนไปเต็มเงี้ยงเลย
เนี่ยข้างในเป็นฟันเลื่อยด้วย
เป็นฟันเลื่อยด้วยเหรอโอ้
ใช่ก็เมื่อกี้เขาคว้า
โอ้ ไม่เป็นไรครับโอ้สุดยอดครับพี่ โอ้ สุดยอด
พี่นำได้แล้ว
เป็นไงครับโอ้โห สุดยอด แหมบางจบให้ลูกค้า <laughs> รอเลยนี่คนนี้เยอะคนนี้เยอะคนนี้เยอะ คนนี้จบ
รวมพลัง
เพราะนี่นักนะเขาค่อนข้างเมาเราก็มีสติ
ค่อนข้างหรอก ไม่ค่อนข้างหรอก
เรามี
ไปแล้ว
<laughs> เรามีสติเราก็เลยจัดให้หน่อยโอเคครับอันนี้รายงานข่าวจาก
มีนะครับเกี่ยวได้นะ
สะพานมักกะ เกาะหมากครับผม เอาละครับตอนนี้ ลูกปลาโดดตรงไหนตีใส่ เห็นดิ น้ำเช้าสำคัญเสมอ มีตัวไม้ลมอย่างนี้ไม่น่าพลาด <laughs> ไม้แรกก็มา กระมงน้อย ของอร่อย อร่อยสุดครับปลานี้ ที่เราทอดกินเมื่อคืนตัวนี้อร่อยสุด สรุปแล้วไม่ต้องตกตัวอื่นแล้วตกแต่ไอตัวนี้แหละ ครับวันนี้ ลมก็จะกระพือกระพือหน่อยฮะ ทุกคนคงได้ยิน มา แล้วก็จะตีตามช่องเรือนะครับเดี๋ยวมันก็จะไล่ออกมา ถ้าเจอตัวนะ ปอด
ครับ
ปอดไปโยนลงน้ำไปปอดไม่เอา หมาไปแดกแล้วจูมงเบส <laughs> เอากินแหมหมาแถวนี้ฉลาดนะชอบกินปลาอร่อยไม่อร่อยไม่รู้หมายังกินน่ะ นี่ดูหมาที่กินปลาเป็นด้วยอ่ะ มันกัดดึงหัวออกก่อนเว้ยแม่งฉลาดว่ะ อร่อยจังเว้ยปลาพี่เบสตกโคตรอร่อยเลย เฮ้ยพี่เบสโคตรใจดีเลยวางปลาไว้ให้หมาแดก <laughs> ปลาให้หมาแดกคนแล้ว <laughs> วางไว้หมาไปแดกนะ
ปลาให้หมาแดกครับท่านผู้ชม
อร่อยตัวนี้อร่อยจริงๆนะ หมามันเห็นนี่มันวิ่งคาบเลยนะตัวเนี้ยอร่อย จะมาแย่งปลาบังอีกแล้ว <laughs> ด้านมองทะแยง เอาเว้ยเผลอเมื่อไหร่โดนแน่มึง <laughs> เฮ้ยลูกพี่เบสไปไหนวะ จะไปขอปลาลูกพี่เบสกินหน่อย ลูกพี่เบสมาแล้วเรา
ตัวนี้ก็มีเนื้อหน่อย
สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ครับ เราก็เก็บของเตรียมตัวกลับบ้านกันแล้ว กับเกาะหมาก สนุกครับวันนี้ดีครับมีให้ได้กิน ตลอดเหลือกลับบ้านประมาณสัก 2-3 โลครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมฝากกด Subscribe ให้ด้วยครับ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนไปกางเต็นท์ที่ไหนไปตกปลาที่ไหน กดซับไปเลยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม เกาะหมาก